สวัสดีค่ะพบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮง สไตส์พาลุยนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดต บอนสีที่สวนออมเงินนะคะ ก็เดี๋ยว ไปดูกันนะคะ ว่าพี่พงษ์มีอะไรมาอัปเดตกับเราบ้างนะคะ วันนี้ พี่พงษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตที่สวนออมเงินสักหน่อย ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะคะ2 เดือนแล้วเนาะเท่าที่จำได้
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่พงษ์มีอะไรที่จะมาอัปเดตให้เราชมบ้างคะวันีนี้
ม ทั้งของเก่าของใหม่แล้วก็
ค่ะ
บางตัวมันยุบไปแล้วมันก็ขึ้นมานะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า
เรามาไล่กัน
มีอะไรบ้าง
วันนี้ดูเฉพาะในเอาในตู้กันนะ อันนี้ก็เป็นซับอรุณนะไม้ใหม่
ค่ะ นี่นะคะซับอรุณ
นะครับ นี่ครับ ใบใหม่มาก็ด่างเลย
นี่นะคะเปิดหน้าด่างมาแบบนี้นะคะสวยๆเลยเนาะซับอรุณ
นี่ครับ นี่ครับ ซับอรุณเป็นไม้ใหม่นะครับ แล้วก็
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นกอกเกล็ดอีกต้นหนึ่งเป็นไม้แยกหน่อมา แต่ว่าผ่าจะจำนวนแล้ว
ค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะด้านในนู้นนะคะทุกคนอันนั้นเขาเป็นหน่อเนาะ
ใช่ เนี่ยครับเนี่ยด้านในนี่ครับ ใช่ครับ แต่ก็ผ่าจำนวนไปแล้วทำได้แล้ว
นี่แยกหน่อมา ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีด่าง
ใหญ่มาก <laughs> ดูนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยครับ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี
เม็ดสวยมากเลยนะสีชมพูนะคะด่างเหลืองๆ
นี่ครับครับแล้วก็
เพชรเจ็ดสี
อีกต้นด้านในจะเป็นยอดมงกุฎอีกหน้าหนึ่ง ยอดมงกุฎเขามีหลายหน้าเนี่ยครับ
โอ้ อันนี้จะเป็นหน้าขาวเหลืองๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
สวยมากอันนี้คือยอดมงกุฎนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็รอ นะครับ
อันนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่พงษ์ตัวนี้หน้าแบบนี้
อันนี้ยังครับ
อันนี้คือรอทำจำนวนนะคะ
ใช่ครับ ยอดมงกุฎที่
โอ้
สวนจะมีสองหน้าเดี๋ยวมาดูหน้านี้อีกต้นนึง
สวยเนาะ
ต้นนี้ด่างนะครับเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นหน้าชมพูนะคะยอดมงกุฎ
ใช่ครับกัดละเอียดเลยนะครับ
นี่นะคะจะมีสองหน้าเนาะ
เนี่ยด่างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผ่าจำนวนแล้ว
อันนี้มีจำนวนแล้วนะคะ
เนี่ยครับ ใช่ครับต้นนี้ก็ด่าง
อันนี้เป็นหน้าชมพู
นะครับบางครั้งก็ เล็กๆอ่ะเขาก็จะออกมาด่างขาวเลยแหละ พอโตแล้วเขาจะกัดหน้าเป็นอย่างนี้
ค่ะ ก็คอยลุ้นกันเนาะ
นะครับแล้วก็
ในเรื่องของบอนสี
ต้นนี้ก็ จะเป็นสุดรัก
ว้าว
ด่าง
นี้สุดรักด่าง
ใช่
คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้แอบเห็นนะคะมี
ก็
น้องมีหน่อแล้วด้วยนะคะนี่
มีหน่อ ใช่ครับ
สวยมากนะคะเปิดหน้าด่างมาเหมือนแม่เดะเลยนะสวยจริงนะคะ
ใช่
สุดรักด่างต้นใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วด่างแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ถัดไปจะเป็นเดี๋ยวให้ดูสุดรักต้นถัดไป
สวยมาก
อันนี้เป็นหน่อเขาเลย เนี่ยหน่อเขาเนี่ย
อันนี้คือแยกหน่อมาใช่ไหมคะโอ้ฮาร์ปมาเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยครับเนี่ยหน่อเขา หน่อเขา
นี่นะคะ
เนี่ยครับ
ด่างเหลืองๆฮาร์ปเหลืองแบบนี้เลย
อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นหน่อนะคะพี่พงษ์เขาแยกออกมาปลูก
เป็นหน่อเขา ใช่
โตไวมากนะคะ
โตเร็ว
สุดรักด่าง
แล้วก็อันนี้ ที่บอกว่าเรามีทั้งยุบทั้งอะไรอันนี้ครับ ยุบไป
ค่ะ
แล้วก็กลับมาแล้ว เทพอัศราเรา
โอ้สวยมากค่ะคุณผู้ชม
กลับมาใบสวยเลยนะครับ
สะดือแดงแป๊ดเลยดูเส้นกระดูกเขานะคะโอ้โห
ใช่ครับ
แดงแดงฉ่ำมากแล้วก็ป้ายเหลืองๆอย่างนี้นะคะสวยมาก
ครับ อันนี้เพชรเมืองนนท์ใกล้ที่จะทำจำนวนได้ละนี่ครับ
อันนี้คือเพชรเมืองนนท์นะคะ
ใช่ครับ
ใบเขาลักษณะคล้ายๆเป็นบอนกาบเนาะ
ใช่แต่ว่าเขาเป็นใบยาว
แต่ว่าเขาไม่ใช่บอนกาบนะคะคุณผู้ชมเขาเป็นบอนใบยาวนะ
ใช่ครับ
นี่นะคะด่างสวย โอเคค่ะแล้วต้นต่อไป
ครับ ต้นต่อไปอันนี้ก็ ถ้าดูด้านในสุดต้นเล็กเลยเดี๋ยวให้อันนี้ก็จะเป็น
นี่นะคะแหวกเข้าไปเลย
ต้นลูกที่เก็บไว้เป็นซับอรุณด่าง
นู่นนะคะคุณผู้ชมด้านในนะคะ
นะครับอันนั้นด่างก็เล็กมาเลยอันนี้เก็บไว้นะครับ
นี่นะคะคือซับอรุณด่าง
ใช่ซับอรุณไม้ใหม่นะครับ
โอ้โห
กำลังมา
ด่างสวยมากนะคะคุณผู้ชม
นะครับ มันมีทั้งอัปเดตทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่แล้วก็
ค่ะ
อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรสองต้นคู่เลย
นี่มาดูตรงนี้นะคะ มณีล้อมเพชรที่สวนนี้นี่คือก้านแข็งๆเด้งๆกันอย่างนี้เลยนะคะ
ใบจะหนามากเราเลี้ยงให้ถึงแดดนะครับ
แข็งแรงมากเลย ใบแข็งแรงมากนะคะ
นี่ใบใหม่ล่าสุด
มณีล้อมเพชรนะคะฟอร์มสวยๆเลย
ใช่แล้วก็อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวหยิบดีกว่าต้นนี้ อันนี้ที่เตรียมทำไว้ก็คือ องค์หญิง
อันนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะ
ใช่เนี่ยกัดละ
นี่นะคะป้ายสวยๆเลยนะ
ใช่ครับ
องค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้รอทำจำนวนนะคะตั้งแม่ไว้ก่อน
ใช่ แล้วก็มีต้นเล็ก น้องเล็กในนี้เลยเพชรจอมทอง
อันนี้คือเพชรจอมทองนะคะอันนี้จะเป็น size baby นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่
นะครับ
รอ
ใช่ครับเตรียมไว้
ทำ ตั้งแม่เนาะเตรียมตั้งแม่ไว้นะคะ
ใช่ครับบางอย่างเราต้อง มันต้องเพิ่มละมันมีต้นเดียวมันจะไม่พอ
ค่ะ ส่วนต้นนี้ใหญ่มากนะคะอันนี้
อันนี้บางใหญ่ครับ
บางใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
บางใหญ่นี่เรามี
ใหญ่บึ้
เขาเรียกอะไรอะ
มๆเลย
เรามีผลผลิต
ค่ะ
จากดอกกันแล้วด้วยก็คือ พ่อเขาจะเป็นสุดรักด่างต้นนี้
อ๋อมีผสมเกสรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพาะแล้วขึ้นแล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นต้นพ่อนะครับ
นี่นะคะ เท่ากับก็มีพี่พงศ์ก็มีลูกไม้ของสวนที่สวนแล้วเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่กำลังเพาะแล้วไม่รู้ว่าจะออกยังไงแล้วก็
นี่นะคะ
อันนี้เป็นต้นแม่บางใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูผลงานนะครับว่า ออกไว้ยังไงผมก็แจก
เดี๋ยวมารออัปเดตกันนะคะทาง ช่องของพี่พงษ์เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ชื่อช่องอะไรนะคะพี่พงษ์ของพี่พงษ์นะคะ
ใช้ชื่อว่า สวนออมเงินเลยนะครับ
search เข้าไปดูได้นะคะก็
ใช่ครับ
มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะมาดูต้นต่อไป
นี่ก็เป็น มณีเมืองนนท์
อันนี้คือมณีเมืองนนท์นะคะคุณผู้ชมใบเขาใหญ่มากนะคะดู
ใช่
จุดสีชมพูสวยมากนะคะดูให้ดูใกล้ๆนี่ ชมพูแบบนี้นะคะ
อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลย
สวยมาก
อันนี้ก็มีจำนวนละ นะครับ อันนี้ก็นางลากศก
นี่โอ้โหแดงโหดมากนะคะ
นะครับเพิ่งฟื้นมาทั้งนั้นเลยทั้งมณีเมืองนนท์ทั้งนางลากศกนะเพิ่งฟื้น
ข้างใต้แดงโหดมากเลยนะ นี่นะคะอันนี้คือทำจำนวนไว้แล้ว
ทำไว้แล้วแล้วก็ อีกอันหนึ่ง ด้านในก็จะเป็น
ด้านในนู้น
เท้าละ ท้าลำไพ
โอ้โหนี่แหวกเข้าไปนะคะอันนั้นคือเท้ารำไพนะคะ
นี่ครับ
ป้ายแดงโหดๆเลยนะคะสวยมาก
นี่ก็เพิ่งฟื้นมาทำจำนวนไปแล้วเป็นไม้จอมหมดเลยตอนนี้
เรามาลุ้นนะคะมีจำนวนแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นเศรษฐีสุพรรณ
ใช่ครับต้นนี้เศรษฐีสุพรรณ
นี่นะคะชมพูสวยๆแบบนี้เลยเศรษฐีสุพรรณนะคะ
เดี๋ยวผมขยับมาให้ ครับ ต้นนี้เป็นหลวงพ่อพูน
นี่หลวงพ่อพูนนะคะชมพูสวยๆแบบนี้กันเลย ดูนะคะอันนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่พงศ์
ยังครับนี่ยังไม่ได้ทำ
อันนี้รอทำจำนวนนะคะแต่แม่พันธุ์สวยมากเนาะ
นี่ครับ ครับ
แล้วก็นี่โห
แต่
ใหญ่
อันนี้พระนคร
ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมนี่
พระนคร
ทุกคนค่ะใหญ่มาก
พระนครไม่ได้ทำจำนวนแต่ว่าแยกหน่อไว้
ๆโอ้มีหน่อ
นี่อันนี้ก็อันนี้ก็หน่อเขาป้ายแดงมาเลยแทบจะไม่มีเขียวเลยนะครับ
ดูอันนี้คือเป็นหน่อ
เนี่ยครับต้นนี้
ของเขานะคะนี่ลูกของเขา
ยังไม่ได้แซะออกไป
สวยเหมือนแม่เลยนะคะ
แล้วก็
แดงมาก
ข้างในก็ จะเป็นพรหมพิมานอันนี้ก็
นี่นะคะ
มีจำนวนอยู่นะครับ
อันนี้พรหมพิมานนะคะมีจำนวนเนาะ
ทำจำนวนละ ใช่ใช่แล้วก็
มีจำนวนไว้รอแบ่งปันแล้ว
ถ้าดูต้นเล็กอีกต้นนึงจะเป็นชมพูทวีป ด้านใน
ด้านในนู้นนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เนี่ยครับ ชมพูทวีปนะครับ
นี่นะคะ ชมพูทวีปนะคะอันนี้ก็ตั้งแม่ไว้ก่อน
ครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไม้จอมเหมือนกัน ฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็เป็นอัปสรสวรรค์
นี่ อับสรสวรรค์นะคะอันนี้มีจำนวนหรือยังคะตัวนี้
มีแล้วครับมีครับ
นี่ก็มาลุ้นกันนะคะ
มี แล้วก็รัตนสินนี่ก็ไม้คู่เลยเป็นไม้จอมทั้งคู่เลยก็เพิ่งฟื้นมา
อ๋อ
ก็มีจำนวนอยู่
รัตนสินนะคะนี่
ใช่
ดูกันใกล้ๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ
แล้วก็ ครับอันนี้เป็น เมืองใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ทำ
อันนี้เมืองใหม่
ต้นใหญ่ละว่าใกล้ละว่าจะทำอยู่เหมือนกัน
โอ้ ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะ
พร้อมทำจำนวนแล้วครับ
สีแดง
ครับ
กระดูกเส้นกระดูกสีแดงแล้วกัดสีออกมาจากเส้นปลาย
ใช่แล้วก็เม็ดขาว
สวยนะคะใบใหญ่ด้วย
ครับ แล้วก็ อันนี้สามวัง
อันนี้คือสามวัง
สามวังที่
คุณผู้ชม
จะเป็นจัดโซนอันนี้ก็องค์หญิง
อันนี้คือองค์หญิงนะคะนี่องค์หญิงน้อยนี่นะคะแดงใบปลายเรียวแหลมแบบนี้เลยนะคะ
องค์หญิงน้อยองค์หญิงน้อยองค์หญิงน้อย เนี่ยครับ
ชื่อว่าองค์หญิงน้อยอันนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่พงศ์
ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ทำครับ
อันนี้ก็รอทำจำนวนนะคะ
ใช่แต่จริงๆก็ทำได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ
<laughs>
แล้วทีนี้ก็ชายชนเป็นไม้จอมละ
นี่
แต่ว่า หัวเขาผมไม่ได้ผ่านะผมเอาไปฝังไว้
อ้าว
เพื่อที่จะทำหน่อ
อันนี้คือยังไงนะคะพี่พงศ์ คือไม่ผ่าหัวใช่ไหมคะ
ก็คือ ผมไม่ได้ผ่าหัวเนี่ยหัวเขาประมาณเท่าไข่เป็ดนะครับพอผมตัดจอมเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมหยิบอันนี้พอผมตัดจอมเสร็จผมก็เอาจอม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ2 วันเนี่ยเอาจอมไปปลูกในนี้
นี่ก็คือจอมปลูกไว้แล้ว
อันนี้จอมละ แล้วก็ผมเอาหัวมาฝังไว้
หัวเขาอยู่ในนี้
หัวเขาอยู่ในนี้
เพื่ออะไรคะพี่พงศ์
เพื่ อให้เขาแตกหน่อ
อ๋อ
แล้วแตกหน่อมาแล้วเนี่ย เขาจะออกมาแดงหมดเลยเขาจะไม่เขียวถ้าผ่า
อ๋อเราจะ เอาหน่อเขา
ใช่ครับเขาก็จะออกมาแล้วแต่มันก็คงจะออกมา 4-5 หน่อแหละ เนี่ยนี่ครับนี่ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะคืออยากให้
นี่
หน้าเขาสวยๆเหมือนแม่ใช่ไหม
ดูความใหญ่ของหัวเขา
โอ้
นี่ครับเดี๋ยวผมแหวกให้ดูเพราะว่าเพิ่งฝังไว้เมื่อวานเนี่ยดูดิครับ 3 นิ้วอะ
หัวใหญ่มาก ค่ะ
เนี่ย3 นิ้ว
คือเราก็ฝังไว้อย่างนี้แล้วก็ให้เขาแตกหน่อออกมาเอง
ใช่ เดี๋ยวพอเขาแทงหน่อเขี้ยวออกมา
ค่ะ
แล้วพอเขาขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะป้ายแดงเลยเพราะว่า
อื ม
แม่เป็นยังไงลูกก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นทริคที่ว่า เพื่อที่จะเราอาจจะได้ปริมาณที่น้อยแต่เราได้แน่ๆถูกต้องถูกต้องเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่เขาสวยตรงปกแม่มาก
ที่ได้มา
อันนี้คือเทคนิคดีๆจากสวนออมเงินนะคะคุณผู้ชม
นี่คื อ ต้นหน่อเขา
อันนี้คือหน่อนะคะคุณผู้ชมป้ายมาแบบนี้เลยนะคะป้ายสวยๆเลยอันนี้คือพี่เขาแยกหน่อออกมาแล้ว
ใช่เนี่ย ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
เนี่ยเดี๋ยว
อย่างหัวเมื่อกี้ก็คือทำการ
ใช่ครับ
แกล้งบังคับเอาหน่อใช่ไหมคะประมาณนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวไม้จอมมันก็จะโตก็คือเหมือนเราตัดจอมผ่าแหละ
อืม ค่ะ
แต่เราก็เอาจอมไปปลูกตามปกติเหมือนกันแต่ เราเอาหัวไปฝังไว้
บังคับให้เขาขึ้นหน่อ
ใช่ บางครั้งเขาก็จะได้มา 3-4 หน่อ
ค่ะ
เราก็ไปแงะหน่อมาออกมา
ค่ะ
พอแงะหน่อออกมาปุ๊บเราก็ ปล่อยเขาไว้อีกเพราะว่า
ได้ปริมาณที่น้อยแต่ได้คุณภาพ
ใช่ครับเขาก็จะป้ายแดงหมดเลยจะไม่มีแบบว่า
สุดยอดมากๆเลย
จะไม่มีชายชนเขียวจะไม่มีที่มันเป็นสีเขียว
สุดยอดมากๆเลยนะคะวิธีใครอยากจะลองนำไปใช้ดูก็ได้นะคะอันนี้เป็น
อันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ครับอันนี้
ทริคและเทคนิคของสวนออมเงินเนาะของพี่พงษ์นะคะ
ใช่ครับอันนี้ผมก็ศึกษามาลอกเลียนแบบจากที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำมาใช้แล้วมันก็ได้ผลก็ อยากจะบอกนั่นแหละ
อันนี้คือทดลองใช้แล้ว
ใช่ใช่แล้วมันได้
ทดลองทำดูแล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นเมืองเชียงใหม่ อันนี้
อันนี้
ก็เป็นไม้จอมเมืองเชียงใหม่
ไม้จอม
อันนี้แต่ต้นที่เราเห็นตะกี้นี้จะเป็นเมืองใหม่
โอ้ ค่ะคนละตัวกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับอันนี้เป็นเมืองเชียงใหม่
นี่นะคะ
อันนี้เป็นเมืองเชียงใหม่
เส้นกระดูกแดงๆมีจุดสีขาวๆแบบนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ของเชียงใหม่สวยมากอันนี้ใบใหญ่ๆขนาดนี้
อันนี้จอมทัพ
จอมทัพ
อันนี้จัดไม้แดงไว้
<laughs>
จัดจะเป็น
ตู้นี้นี่คือแดงเกือบทั้งตู้เลยนะคะใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ
จัดเป็นตู้ไม้แดงเป็นหลักเลย นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยว เราไปดูอีกที่มีไม้ แล้วเดี๋ยวมีอีกตู้หนึ่งจะมีไม้ใหม่ที่เรารับเข้ามาด้วยใช่ครับ
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวเราตามพี่พงษ์ไป
นะครับนอกจากในกระโจมที่เราเคยโชว์กันแล้วแต่ว่ามีไม้ใหม่ที่รับเข้ามาด้วย
โอเคค่ะมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะในตู้นี้
ครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะอันนี้เป็นลูกไม้นะ
โอ้ลูกไม้เปรอะๆนะคะ
เก็บไว้ว่าจะทำดอกนะครับเอาดอกกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นลูก แม่เจ้าวังพ่อหยกจักรพรรดิ
นี่นะคะด่างๆเปรอะๆนะคะก็มีความสวยงามมาดูนะคะนี่
อันนี้รอ ครับ ใช่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทอง
นี่ศิลาหุ้มทองนะคะ
ใช่ศิลา
ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
หุ้มทองนี่เป็นไม้จอมแล้วทำจำนวนแล้วตอนนี้แต่ศิลาหุ้มทองเนี่ย เวลาออกมาเนี่ยเขาออกได้หลายหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูลูกเบบีเขาก็ได้
มีให้ชมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีเบบีให้ชมได้ว่าเนี่ยเขาหน้าธรรมดาเลยแต่
อันนี้คือหน้าแม่ของเขา
ใช่แต่เดี๋ยวดูหน้าลูกเขาออกมาหลายหน้า
เดี๋ยวเราไปดูตามไปดูพี่พงษ์กันเราไปดูต้นต่อไปก่อน
นะครับครับ แล้ว อันนี้ก็เป็นเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ด
อ๋ออันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ
เมืองเกาะเกร็ดตู้นี้จะมี2ต้นนี้ต้นแรกของสวนเลยที่ยุบไปอันนี้เขากลับมาแล้ว
นี่นะคะ นี่คืนชีพกลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วกลับมาก็ด่างสวยเหมือนเดิม
<laughs> โอ้สวยงามนะคะ
ครับแล้วก็ข้างในก็จะมีอีกต้นหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมแหวกให้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดเช่นกันใช่ไหม
เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยเขาก็สูงเท่ากันแล้วมองไม่ออกแล้วว่าอันไหนเป็นแม่เป็นลูก
ค่ะ
นะครับ อันนี้
ก็เป็นแม่พันธุ์ได้หมดแล้วเนาะตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็ด้านในเป็นไม้จอมเมืองเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งอันนี้เหลือใบเดียวแล้ว
นู่นนะคะ
ที่เราเห็นนะครับ
ค่ะอยู่ตรงมุมนั้นนะคะ
เนี่ยครับ นะครับ อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีแต่ว่ายังเขาไม่ด่างเขาแต่เขามาจากแม่ด่างนะครับ
สาวนครชัยศรี ค่ะ
นะครับ อันนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง
อ่ะเดี๋ยวมันจะ ขาดตอนผมให้ดูนี่ก่อน
<laughs>
นี่ครับลูกของศิลาหุ้มทอง
อันนี้คือลูกของศิลาหุ้มทอง
ใช่ครับ ใช่
ต้นเมื่อกี้ที่เราดูต้นแม่เดี๋ยวจะเอาไปเทียบดูนะคะทุกผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับลองไปเปรียบเทียบกันก็ได้
นี่นะคะอันนี้คือแม่ของเขา นี่คือต้นแม่ที่พี่พงศ์บอกเมื่อกี้นะคะแล้วก็อันนี้ลูกของเขาที่ออกมานี่นะคะหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยครับแล้วอันนี้เป็นนี่ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งหน้าธรรมดาเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นหน้าแบบ
ลองเทียบกันสองต้นก็ได้เห็นปะเขาคนละหน้ากันเลย
ธรรมดาเบสิกนะคะ นี่นะคะอันนี้จะออกแบบชมพูนะคะเหลืองๆอันนี้จะเป็นเขียว
เพราะว่าที่ ใช่อันนี้น่าจะเป็นธรรมดาหรือว่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าจะออกเป็นหน้าอะไร
ค่ะ
ใช่เนี่ยครับ
โอ้แต่เขาออกมาได้หลายหน้าจริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ศิลา
มีความแตกต่างนะคะแต่อันนี้คือแม่เดียวกัน
ใช่ครับ
จากหัวผ่าหัวเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือความแตกต่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ศิลาหุ้มทองเนี่ยเวลาผ่าแล้วต้องยอมรับเลยเขาออกมาได้หลายหน้า
โอเค
แต่เขาก็ถามว่าสวยนั่นแหละเขาออกมาสวยทุกหน้าอยู่แล้ว
เนี่ยอย่างต้นนี้ต้นเล็กๆใบเล็กๆเมื่อกี้ค่ะถัดกันไปตรงนั้นก็คือศิลาหุ้มทองหรือเปล่าใช่ค่ะ
อัน นี้ป่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นต้นนี้เป็นแก้วกันดา
อ๋อ อันนี้เป็นแก้วกันดาอุ้ยสวยจังเลยเนาะสีชมพูชมพู
ใช่ใช่พอดีวางไว้ด้วยกันครับเป็นแก้วกันดานี่ นี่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 อันนี้
อ๋อนี่ไงนี่นะคะหน้าแบบนี้นะคะ
ศิลาหุ้มทองเหมือนกัน ใช่เนี่ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาก็
นี่ศิลาหุ้มทองนะตัวนี้หน้าสวยนะ
เนี่ยครับ แล้วผ่าออกมาหน้าไหนก็
<laughs>
ต้นแม่ของหน้าไหนเขาออกมาได้หลายหน้าหมด
ค่ะ
นะครับ
แล้วมาดูมุมนี้นี่คืออะไรคะพี่พงษ์สวยๆอย่างนั้นเลยตรงนี้
มุมนี้เป็นที่ลูกค้าจองไว้แล้วอันนี้
โอ้ติดจองแล้วด้วย
เซตนี้ 1 2 3 4 5
ค่ะ
เป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วที่บ้านน่าจะเป็นแบบนี้
โอ้ย เดี๋ยว อันนี้พี่พงศ์บอกติดจองแล้วแต่ว่าเราจะให้ทุกคนชมนะ
ใช่ ได้ได้ดูได้
นี่นะคะคุณผู้ชมหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะติดจองแล้วนะคะต้นนี้
ดูได้ครับ ใช่ ใช่
อันนี้พี่พงศ์แบ่งปันไปที่เท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นเนี้ย1,500 บาท
1,500 บาทนะคะหน้าชมพูชมพู
ใช่ครับ มันมีหลายราคาบางต้นต้นเล็กก็1,280อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะติดจองแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับเนี่ย มีต้น1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ต้น6ต้นหมดเลยมี
<laughs> เห็นมีเพชรสุวรรณโชติด้วยนะคะอย่างนี้
ใช่ใช่อันนี้ เพชรสุพรรณโชติชุดเนี้ย ถ้าไม่นับใบเหลืองนี้นะ
ค่ะ
ผมขายติดด่างน้อยผมเอามาแบ่งปันในราคา680 บาท
นี่นะคะตอนที่พี่พงษ์แบ่งปันอันนี้คือเขาฝากไว้เนาะเขาจองไว้แล้ว
ก็ รอแพ็คส่งนี่แหละ
นี่นะคะ
รอแพ็คส่ง
อันนี้คือ เพชรสุวรรณโชติที่
ใช่ครับ
พี่พงษ์เรียกว่าด่างน้อยนะคะตอนที่ขายไปตอนนั้นคือ
ใช่ อ่ะเนี่ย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 
ยังไม่มีใบสีเหลืองนี้ขึ้นมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยด่างน้อยเนี่ยประมาณเนี้ย
นี่แบบนี้
เดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวดูอันนี้ชัดๆนี่นี่นี่อันนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ย
อันนี้
อันนี้ต้นนี้หยิบผิดเนี่ยต้นนี้
นี่นะคะอันนี้คือเพชรสุวรรณโชตินะคะด่างน้อยพี่พงษ์แบ่งปันที่ราคาเท่าไหร่นะคะอีกทีนึง
ครับ 680แต่ว่า
680 บาท
ไม่เหลือเลย ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอชุดใหม่มาแบ่งใหม่
<laughs> หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
คือใช่ใช่ครับอันนี้หก
นี่ต้นนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ 680
แล้วคราวนี้พอดี ยังไม่ทันแพ็คส่ง2 วันเองหลอดใหม่เข้ามาเหลืองเลย
อ๋อโชคดีมากๆเลยเนาะสวยด้วยนะคะ
เหลืองเลยเพราะว่าถ้าด่างเยอะๆอ่ะ ราคามันอยู่กับ2,000 อ่ะ
ค่ะ นี่เลยเนาะโอเคค่ะพี่พงษ์
ใช่ เนี่ย จะมี
ราคาดีงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพชรสุวรรณโชติด่างน้อยแต่พอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะหน้าสวย
ส่ วนที่ อันนี้เป็นลุ้นด่าง380 บาทอันเนี้ย
อันนี้คือ 380นี่
ใช่อันเนี้ย จะพวกลุ้นด่าง
นะคะ
นะครับ
เพชรสุวรรณโชติลุ้นด่าง
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีแบ่งปันใช่ไหมคะ
อันนี้มีแบ่งปันอยู่นะครับพวกนี้
ค่ะ มาดูต่อไป
ครับ
วิเห็นมีต้นนี้สวยจัง นี่คือ
อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรือง
คุณผู้ชมมาดูอันนี้นะคะ
อันเนี้ย ครับอันนี้ที่กำลังจะบอกว่า เป็นไม้ใหม่ที่เราเอาเข้ามาไว้รอตั้งแม่
อ๋อ อันนี้คือเราตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รัตนรุ่งเรืองนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะป้ายสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็รอเนาะ
ครับ
อัปเดตกับทางสวนออมเงินอีกทีนึงนะคะ
<laughs> ใช่ อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่ รอเจ้าของสิทธิ์เขาตั้งชื่อแต่ว่าผมเอามาก่อนแล้ว
โอ้ นี่นะคะ
เลยยังบอกไม่ได้ว่ามาจากไหน
อันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับรอตั้งชื่อเร็วๆนี้ครับ
ด่างสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับรอตั้งชื่อเร็วๆนี้การนี้ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็มาจากสวนไหนเดี๋ยวรอ
ก็รอ ติดตามอัปเดตกันแล้วกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวพอเขาได้ชื่อแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเผยว่าเป็นไม้ของสวนไหนแล้วก็ชื่ออะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้อีกเป็นไม้แรงอีกตัวหนึ่งก็ รักเอย
นี่นะคะอันนี้รักเอ่ยนะคะ
รักเอยใช่เป็นไม้ของสวนอาจารย์มงคลนะ
นี่นะคะ
เนี่ยครับอันนี้ที่นำมา
รักเอ่ยสวยงามมากเลยเนาะป้ายทุกใบเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มาอีกต้นหนึ่งก็ อันเนี้ยบางครั้งเราเห็นในตลาดอะละน้อยเศรษฐีหมื่นล้าน
เศรษฐีหมื่นล้านนะคะนี่
ใช่ อันนี้เพิ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นไม้ที่ทางสวนออมเงินก็รับเข้ามาใหม่นะคะ
เศรษฐีหมื่น ใช่ครับใช่ครับอันนี้ แต่แล้วก็จะให้ดูเศรษฐีพันล้านด้วยตอนนี้ใช่ครับแต่ตอนนี้มี
อ๋อนี่นะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ
อันนี้ของเราเอง นะครับ
อันนี้มีแบ่งไหมคะเศรษฐีพันล้าน
ด้วยความ เศรษฐีพันล้านอันนี้ ต้นนี้จะเก็บไว้ตั้งแม่เพิ่ม
ค่ะ
นะครับ มีแต่ลุ้นด่างแค่นั้นเองต้นละ190 บาทอันนั้นครับ
นี่นะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นไม้ใหม่ต้นหนึ่งยังไม่มีชื่อนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับเป็นลูกไม้ด่างเก็บมา
นี่นะคะ ด่างมาก
เอามาดูฟอร์มครับ
นี่นะคะ
เอามาดูฟอร์มว่า ฟอร์มเขาจะเป็นยังไงนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะ
ครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็น ทรัพย์เจริญที่เราเก็บเพิ่มเข้ามาทำที่เราเก็บไว้เพื่อตั้งแม่เพิ่ม
ทรัพย์เจริญนี่เขาคล้ายๆกับอับสรสวรรค์เลยนะคะทรัพย์เจริญ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่อันนี้เขาจะใบกลมๆกว่าเนาะ
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้คือทรัพย์เจริญนะคะสวยงามมาก
นี่ครับแล้วก็อัปเดตไอ้นี่นิดนึง เราจะหลายๆคลิปที่ฮักแฮงมาเราจะบอกว่าไม้ในกระโจม
ค่ะ ค่ะ
ที่เราบอกว่าเรามีไม้แลต่างๆตอนนี้เราได้ผลผลิตแล้วนะ อันนี้เป็นมหานคร
นี่นะคะคุณผู้ชม
อันนี้แยกหน่อมา
เป็นหน่อของมหานครนะคะ
ใช่มหานครผมไม่ได้ผ่านะผมไปสะกิดเขี้ยวเข้ามาได้ 4-5 เขี้ยวแต่ต้นนี้เป็นหน่อ
ต้นนี้เป็นหน่อค่ะคุณผู้ชม
ต้นนี้เป็นหน่อก็เดี๋ยวรอลุ้นให้เขากัด
โอ้โห
เนี่ยครับอันนี้เป็นมา
แววสวยนะคะต้นนี้แววสวยมากนะคะ
เนี่ยครับ อันนี้ก็เลยเหมือนมาอัปเดตว่าตอนนี้ไม้ที่อยู่ในกระโจมเราเนี่ยเราเริ่มทำจำนวนได้แล้ว
ค่ะ
เราเริ่มทำจำนวนได้แล้วนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ครับอันนี้
อันนี้เป็นหน่อสวยๆเลยเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
ด้านหน้าก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยเนาะพอดีเขาทำการก่อสร้างกันอยู่นะคะก็เสียงอาจจะดังเข้าไป
ครับ
ในคลิปหน่อยไม่ว่ากันเนาะ
เนี่ยครับ
โอเคแล้วพี่พงษ์มีอะไรให้ชมอีกบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นไม้ในกระโจมที่เราเคยชมกันแล้ว
นี่นะคะเราก็ดูกันแล้ว
ไม้ในกระโจมก็เนี่ยเดี๋ยวแต่ผมชอบอันนี้นะไม่รู้ ผู้ชม จะหรือท่านสมาชิกจะชอบแบบผมไหมผมว่าไม้ตัวนี้น่าเก็บนะเขามีเสน่ห์เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลย เป็นมงคลสยาม
เดี๋ยวมาดูกับพี่พงษ์นะคะ
เนี่ยเขามาอย่างนี้เลยเนี่ยเขาฮาร์ปสวยมากเลย เราส่วนมากเราจะเจอไม้ด่างแดง
ค่ะ ค่ะ
ไม้ด่างขาว
ค่ะ
จะขาวเขียวแต่นี่เป็น
แดงเขียว
แดงเขียวอันนี้สวยดี
อ๋ออันนี้ชื่อมงคลสยามนะคะคุณผู้ชมมีแบบว่า
ใช่ครับเนี่ยมงคลสยามเนี่ยสวยมากเลย
ฮาร์ฟแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ย แล้วราคาเขาไม่แพงนะ
ค่ะ
ราคาเขาไม่แพงราคาเขาอยู่ยัง ซื้อได้ในต้นเล็กๆอะราคายังไม่เกินพันอะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาสวย
อืม
แล้วมงคลสยามก็ต้องกัดแบบเนี้ยเนี่ยต้องเนี่ย
นี่ผู้ชมมีฮาร์ปด้วยนะคะ
เนี่ยเขาต้องแบบเนี้ยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ครับเนี่ยเขาป้ายเขียวป้ายแดงอย่างเงี้ย
มีฮาร์ปอย่างเงี้ยแล้วแดง นี่นะคะ
เนี่ยเป็นผมชอบไม้ตัวนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่า
<laughs>
น่าเก็บสะสม
ค่ะ
น่าเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ยากด้วย
ก็ลองดูเนาะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองไปหาดูนะคะก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังพอมีเห็นแบ่งปันตาม ในเพจต่างๆเนาะก็ตามตลาดอะไรก็ยังพอมีเห็นอยู่บ้างนะคะราคาก็ไม่แรงมากเนาะต้นนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกตัวก็ ฉัตรธินกรอีกตัวนะตอนนี้ราคาไม่แรงละแต่น่าเก็บไม้สวย
อืมค่ะ
ไม้
ฉัตรธินกร
เป็นไม้ใบกลมสวย
ค่ะ
เนี่ยครับ ไม่รู้มองเห็นปะอ่ะเดี๋ยวผมหยิบ
นี่มาดู นี่นะคะคุณผู้ชม
เนี่ยฉัตรธินกร
จะให้ดูนะคะฉัตรธินกร เขาจะเป็นแบบใบกลมๆเนาะใบกลมๆแล้วก็มีเม็ดสีชมพูนะคะ
อ่า เนี่ย ใช่แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะเริ่มด่างขึ้นเรื่อย
นี่นะคะพื้นใบสีชมพูแล้วมีแบบว่าด่างตรงปลายใบอย่างนี้นะคะ
ๆครับ
สวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมฉัตรธินกรนะคะ
ครับ ใช่ฉัตรธินกรเนี่ยคือตอนนี้น่าเก็บราคาไม่แรงแล้วครับ
อืม ค่ะ
ราคาไม่แรงแล้ว
โอเคก็
นะครับครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พงษ์มากเลยนะคะที่พาเรามาอัปเดต
ครับผมครับ ครับ
พามาดูไม้ของที่สวนเนาะ
ครับ
ว่ามีอะไรมาใหม่ๆบ้างนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องฮักแฮง สไตล์ด้วยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมบอนสีที่ไหนหรือว่าไปอัปเดตที่ไหนกันก็คอยติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ